อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom in นะครับเจอกันทุกเช้า 9:15 ของวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับเช้าๆแบบนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างอเมริกายุโรปแล้วก็เช้าวันนี้เอเชียนะครับตลาดที่เปิด ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรเราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับของตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว คือสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้ามีการผันผวนของตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะ ตลาดกังวลเรื่องของ Fed จะไม่ลดดอกเบี้ยนะครับกังวลเรื่องของหุ้น AI หุ้นเทคที่ราคาขึ้นมาเยอะมากแพงเกินไปหรือยังนะครับก็เป็นคำถามที่พูดกันมาโดยตลอดแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวย่อลงไปค่อนข้างเยอะ แต่วันศุกร์ที่แล้วเริ่มฟื้นแล้วก็เมื่อคืนนี้หุ้นอเมริกาบวกได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับก่อนนำมาโดยหุ้นเทคโนโลยีด้วยซ้ำนะครับที่ปรับตัวบวกเมื่อวานนี้ Google ก็จะเป็นพระเอกนะครับที่ดันให้ดัชนีเนี่ยขยับขึ้นมาลองไปดูกันสักหน่อยนะครับว่าดัชนีหลักที่สหรัฐเป็นยังไงบ้างดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นมา 0.44% S&P 500 บวก 1.55% แล้วก็ NASDAQ นะครับบวก 2.69% หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีก็จะเป็นตัวนำตลาดเมื่อวานนี้นะครับก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวไหนเริ่มอ่อนแรงก็จะมีตัวที่สลับไม้มาประคับประคองนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับขณะที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับก็ยังแตกต่างกันในแต่ละตลาดเยอรมันเนี่ยบวก 0.64% นะครับแต่ก็เป็นการบวกหลังจากคืนก่อนหน้าเยอรมันก็ลงเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับส่วนอังกฤษกับฝรั่งเศสเมื่อวานนี้ทรงๆติดลบนิดหน่อยลงไป 0.05% สำหรับอังกฤษลงไป 0.29% สำหรับฝรั่งเศสนะครับ ส่วนเอเชียนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการไปวันนี้กลับมาเปิดแล้วก็บวกได้ 0.91% นะครับก็มีสัญญาณการฟื้นตัวแต่จะไม่ได้ฟื้นแรงเท่ากับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ เซี่ยงไฮ้วันนี้บวกได้ดีฮะเซี่ยงไฮ้วันนี้บวกขึ้นมา 0.82% มีข่าวนะครับว่า เมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้ คุณทรัมป์โทรหาคุณสีจิ้นผิงมีกระแสข่าวออกมาในลักษณะนี้นะครับซึ่งก็สื่อความหมายกันว่าน่าจะเป็นความพยายามในการพูดคุยต่อเนื่องจากที่เคยได้เจอกันบนเวทีเอเปกที่เกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ไปนะครับก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าผู้นำทั้งสองประเทศมีการพูดคุยกันเป็นระยะระยะอัปเดตเรื่องราวแล้วก็แน่นอนทีมงานก็จะต้อง พูดคุยเจรจาตกลงกันในรายละเอียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องประเด็นภาษีการค้าระหว่างกันเนี่ยนะฮะก็จะเป็น แนวทางหลักที่ทั้งสองประเทศนี้ถ้าหากว่าจับมือกันได้ หรือว่าไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรแรงจนเกินไปเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวบวก วันนี้ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับก็ขึ้นมาสักประมาณ 1%ด้วย เมื่อวานหุ้นไทยฮะ ชาวบ้านชาวช่องก็ฟื้นกันนะครับ เราไม่ได้ฟื้นตามเพื่อนบ้านนะครับ ติดลบไปนิดหน่อยด้วยนะครับ ลงมาสักประมาณเกือบ2 จุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูกันต่อเพราะว่าเอเชียหลายตลาดส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ ฟื้นนะครับ บ้านเราจะฟื้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาว่ากัน เกาหลีใต้วันนี้ก็บวกนะครับ เช้าวันนี้ขึ้นต่ออีกสักประมาณ 1%แต่แถวบ้านเราอย่างอินโดวันนี้ติดลบ ฟิลิปปินส์บวกนะครับ กลุ่มชิปหลังๆ ชักจะเริ่มไม่ค่อยไปทางเดียวกันละนะครับ ไทยแลนด์อินโดฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ วันนี้อินโดกับฟิลิปปินส์ก็ไปคนละทิศคนละทาง ส่วนเวียดนามนะครับวันนี้ก็ฟื้นได้ หลังๆ เวียดนามดูเหมือนว่าจะเริ่มตั้งลำได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาสัก 0.2 0.3%อันนี้คือภาพความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ปัจจัยหลักก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมคือความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยที่ดูมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงต้นสัปดาห์นี้ ก็ทำให้หุ้นเทคเนี่ยนะครับ ฟื้นตัวขึ้นมา จากความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ย แล้วก็แน่นอน มีการเปิดตัว AI Gen ใหม่นะครับของทางฝั่ง Google นะครับ Alphabet เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google เนี่ยเขาก็มี AI ค่ายเขาชื่อว่าตัว Gemini นะครับ แล้วก็มีการ เปิด Gemini รุ่นที่ 3 นะครับ Gemini 3 เนี่ยคนก็ไปทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย มันเก่งนะณปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็น AI ที่ สำหรับผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้แล้วก็น่าจะฉลาดที่สุดโดยเปรียบเทียบกันอ่ะเขาก็แข่งกันมาแต่ละค่ายนะครับก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะรู้จัก ChatGPT เป็นหมายเลขหนึ่งใช่ไหมฮะ ตอนนี้ทางฝั่งของ Google เขามีตัว Gemini ก็เริ่มขึ้นมาสูสี แล้วก็ในเชิงทักษะในเชิงความสามารถบางคนบอกว่า Gemini เนี่ยแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วคนก็มองว่า พวกสิ่งแวดล้อม Ecosystem นะครับของทาง Google เนี่ยน่าจะพร้อมมากกว่าทางฝั่งของ OpenAI หรือว่า ChatGPT ซะด้วยซ้ำในการพัฒนาให้ AI ของเขาเนี่ยมีการแข่งขันได้ หรือว่าเก่งกว่าชาวบ้านชาวช่อง เพราะว่า Google เนี่ยเขาเป็นเจ้าของพวก Search Engine อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีมากมายมหาศาลกว่าคนอื่นเนี่ยก็คือเรื่องของข้อมูลเรื่องของ Database ต่างๆ ที่จะเอามาให้ AI เนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับ คนก็เลยมองครับว่าแบบเนี้ย Google น่าจะได้เปรียบในเกมนี้ในระยะยาวสำหรับ AI ถึงแม้ว่าตัว OpenAI หรือว่า ChatGPT จะเป็นคนเปิดศักราชของ AI ก็ตามนะครับก็มีแรงซื้อในส่วนของตัว Google เข้ามาเมื่อวานนี้ และเดี๋ยววันนี้ผมคุยตัว Alphabet นะครับ ตัว Google นี่แหละกับทางนักวิเคราะห์กันด้วยนะครับว่าน่าลงทุนหรือไม่มี DR ให้นักลงทุนไทยเลือกลงทุนกันได้อยู่นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีคุณทรัมป์ที่นอกเหนือจากคุยกับคุณสีจิ้นผิงแล้วเนี่ยก็มีการลงนามนะครับ ด้านการวิจัย AI นะครับก็คือ อนุมัติให้ AI เนี่ยสามารถใช้ข้อมูลของรัฐบาลได้นะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับเขาลงนามในกฎหมายเพื่อส่งเสริมให้ AI เนี่ย เป็นที่ใช้งานอย่างกว้างขวางมากขึ้น คุณทรัมป์เนี่ยดูจะสนับสนุนเรื่องของ AI อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ ที่เหลือก็นะครับก็จะเป็นประเด็นข่าวที่เล่าสู่กันฟังไปแล้วนะครับ เรื่องของหุ้นเทคที่ฟื้นตัวนะครับ Alphabet เป็นตัวนำตลาดนะครับ โดยเฉพาะหุ้น AI ก็กลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้ง แล้วก็มีประเด็นเรื่องของคุณทรัมป์ได้พูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับของทางฝั่งจีนก็คงจะอัปเดตกัน คือเขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนะครับ คือต้องไปรอดูคุณทรัมป์ว่าจะโพสต์ใน Truth Social ว่ายังไงบ้าง คุณทรัมป์ก็จะ มักจะเล่าให้ฟังนะครับผ่านโซเชียลมีเดียของตนเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เดาว่าคงจะเป็นเรื่องของการค้านี่แหละอาจจะมีการอัปเดตความคืบหน้ากันนะฮะหรือว่า อาจจะมีการรอมชอมในประเด็นอื่น แม้กระทั่งเรื่องของรัสเซียยูเครนก็อาจจะเป็นประเด็นที่คุณทรัมป์ ไปคุยกับคุณสีจิ้นผิงได้ เพื่อดูท่าทีของจีนว่าจะสนับสนุน 2 ประเทศนี้หรือไม่อย่างไรจะเลือกข้างหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับหรือว่าขอให้จีนอยู่วงนอกเรื่องรัสเซียยูเครนจะได้จบเร็วๆ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันเป็นไปได้หมดนะครับ ตอนนี้คนก็เดากันไปเรื่อยว่าคุณทรัมป์กับคุณสีจิ้นผิงคุยเรื่องอะไรกันแน่ แต่ก็คงจะไม่พ้น 2-3 เรื่องอย่างที่ผมเกริ่นไปไม่เรื่องการค้าก็เรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะครับ ไม่ก็เรื่องของเทคโนโลยีมีอยู่แค่ 3 เรื่องนี้แหละครับ ที่คนเดากันนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้น ในเมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้นะครับ ส่วนรายการช่วง 10 โมงเราเดี๋ยวตลาดหุ้นไทยเปิดก็มาพบกันกับ SET Navigator ในภาคเช้า เดี๋ยวไปดู Highlight กัน วันนี้ทีมงานเตรียมไว้หลายเรื่องนะฮะ อย่าง DR ก็มีเข้าใหม่เรื่อยๆ วันนี้มี DR ของค่าย Innovate X นะครับเข้ามา เริ่มต้นซื้อขายกันนะครับ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ส่วนเงินเฟ้อนะครับ วันนี้บทวิเคราะห์ประจำวันของเราจะคุยเรื่องของเงินเฟ้อและความผันผวนของตลาดที่มากขึ้นนะครับ จะเป็นความเสี่ยงใหม่เป็นความท้าทายใหม่ของการลงทุนในระยะต่อไปหรือไม่มาว่ากันนะครับ Thai Market Insight เช่นเคยคุยกับนักวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวหยิบประเด็นนะครับ ทั้งเรื่องของดอกเบี้ย Fed นะครับ เรื่องของตัวเลขการส่งออก แล้วก็แนวโน้มตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงในสายตานักวิเคราะห์เดี๋ยวอัปเดตกันทั้งหมด Stock of the Day วันนี้คุยตัว AMATA นะครับ เมื่อวานนี้ก็ขยับบวกขึ้นมาได้ พอสมควรเป็นหนึ่งในหุ้นเด่นเหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้อัปเดตกันกับนักวิเคราะห์ แล้วก็ DR Zoom In นะครับ แขนผมบังใช่ไหม คุยตัว Alphabet นะครับ Alphabet นี่เป็นบริษัทแม่ของ Google ก็เดี๋ยว อัปเดตกันนะครับว่าตัวนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เวลาตรงนี้นะครับ เวลาที่ชาวบ้านชาวช่องเขากังวลกันว่าหุ้น AI เนี่ยฟองสบู่แล้วเนี่ย Google ยังน่าลงทุนหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาว่ากันนะครับ ทั้งหมดนี้กับรายการ SET Navigator ในภาคเช้า ผมจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับ ช่วงเวลาสักประมาณ 10 โมงหลังจากตลาดหุ้นไทยเปิดครับ